เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะขวิดเฮ้ยอุ้ยวัวดุมาก <laughs> เอามาช่องผ้าผุงหวีหมงแค่กันอีกแก
สวัสดีเจ้าโอมาชอบเพอพวีหมองแควกวยกูกะ
ทุกคนคะก็วันนี้นะคะน้องพรีมเนี่ยพาปอมาอยู่ที่ ที่
ครอบครัวหมู่บ้านน้องพีเวงเจ้า
คอกงัวบ้านห้วยหล่านะคะจะบอกว่าแอปปอไม่เคยมาตรงนี้เลยก็คือเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่มาเห็นคอกงัวหมู่บ้านห้วยหล่าจะบอกว่าตรงนี้เนี่ยคือเหมือนเป็นจุดที่เขาเอาเลี้ยงวัวโดยเฉพาะใช่ไหม
ใช
เขาจัดเป็นจุดเป็นจุดเลยนะว่าแบบจุดไหนเลี้ยงวัวทุกคนเพราะว่าแบบตรงนี้คือจะเป็นมีแต่คอกวัวทั้งหมดเลยนะคะทั้งสองข้างเลยอ่ะเดี๋ยวให้น้องพีมพาเดินไปดู
่
พี่ไม่เคยมาที่นี่เลยโอ้โหพอมาเห็นแล้วแบบสวยมากบ้านเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะบรรยากาศมันดูแบบคลาสสิกมากเลยค่ะทุกคนโอ้โหคอกวัวสุดคลาสสิกนะคะ
ฝั่งนี้จะเป็นคอกวัวแล้วก็จะมีฝั่งปุ้นที่จะเป็นคอกหมู แล้วก็ตังในนี่ก็จะมีคอกหมูตัว
มีทั้ง อ๋อมีทั้งคอกงัวแล้วก็คอกหมูอ๋อ <coughs> เอาใหม่โอ้ไทยเปิดเล่นเมือง <coughs> มีทั้งคอกวัวและก็คอกหมูนะคะทุกคนโอ้โห น้องพิมมีสักคอกก่อนแถวนี้
เรามีเลย
<laughs> อืม นี่บรรยากาศแบบนี้นะคะหาได้ยากเลยนะก็คือถ้าเป็นบ้านแอปเปิลใช่ไหมหมู่บ้านนะคอกวัวเขาอ่ะจะเอาไว้ในบ้านเลยนะคะคือคอกวัวเขาจะเอาไว้ในรั้วบ้านเลยแต่ว่าที่นี่เนี่ยคือบ้านเขาก็จะเป็นบ้านเลยนะคะส่วนคอกวัวเนี่ยก็จะแยกมาอีกโซนหนึ่งเลยจะเป็นโซนอย่างที่เห็นนะคะคอกวัวบ้านห้วยหลายก็คือซอยนี้ทั้งซอยจะเป็นคอกวัวหมดเลยกะ
แม่นจะมีคอกวัวกับคอกหมูรวมไปโดยกันเลย
อ๋อคอกงัวก็คอกหมูรวมกันหมดเลยอ๋อเฉพาะซอยนี้ โอ้คือเขาแบ่งโซนได้ดีมากเลยนะคะหมู่บ้านห้วยหลาที่นี่เอาตอนแรกอะปอมาใช่ไหมรู้ไหมว่าพิมพี่กำลังคิดอยู่นะเอ๊ะทำไมบ้านเขาไม่มีวัวเลยนะ <laughs> อ๋อที่แท้ มีคอกวัวตรงนี้ก็คือเขาแยกมาอีกโซนหนึ่งนะคะก็คือจัดเป็นโซนเป็นโซนเลย ฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะขวิดเฮ้ยอุ้ยวัวดุมาก <laughs> พิมอย่างวัวมันดุอะตกใจหมดเลยโอ้ตัวนี้นี่ เราเข้าใกล้ไม่ได้นะคะทุกคนมันจะควิดอย่างเดียวนะคะเปิงแล้วเจ้าของไม่ปล่อยไอ้เป็นแม่วัวเหรอ
ใช่เป็นแม่วัวมันห่วงลูกมันขางลูกมัน
อ๋อเปิงละ อ๋อ เฮาเฮาเดินมาเรื่อยๆดีกว่า <laughs> ใจหายเลยจะกินสะดุ้งหมด
น้องพิมก็สะดุ้งโต
พี่สะดุ้งใจเองไอ้ก่อแม่อยู่ตอนแรกก็มันจะเข้าใกล้อ๋อไม่ใช่มันจะมาควิดรวดเร็วโอ้โห โอ้ยตรงนี้คือแบบบรรยากาศ โอ้ บรรยากาศดีมากพิมพ์ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ใหญ่บวกกับความเป็นคอกวัวแล้วก็คอกหมูนะคะ สวยงาม โอ้โห มีไปถึงปูนเลยอ่ะ
ใช่อันนี้เส้นนี้นี่ขึ้นไปถึงลำห้วยพุ่นเลย
อ๋อ เส้นนี้ขึ้นไปถึงลำห้วยเลยกะ
แค่ปอจะเตียวขึ้นก็
<laughs> บอแล้วพี่จะอยู่แถวนี้เลย แค่แค่อยู่แถวนี้ก็แบบพอรู้แล้วว่าแบบบรรยากาศสวยแค่ไหน ก็คือความเป็นหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านห้วยหละความเป็นเอกลักษณ์นะคะ แล้วก็อัตลักษณ์ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคือ ไม่ค่อยเห็นที่หมู่บ้านอื่นนะคะพอเห็นหมู่บ้านนี้ เห็นอ่าเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นนะคะ ที่เอาคอกวัวมาไว้อยู่ในโซนนี้ทั้งหมดเลยนะ ปกติเขาก็จะเลี้ยงไว้ในบ้านอย่างที่แอปอบอกนะ แต่ว่านี่คือเขาแยกมาหมดเลย อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วง
ช่วง
ดักแด้จ้ะมันก็จะมีดักแด้แข็งที่ตกลงมาชาวบ้านก็จะมาเก็บ้กัน
โอ นี่โอ้เพราะว่าแถวนี้มันมีต้นไม้นักมันก่อ
แม่จ้ะ
ว่าแล้วแล้วแถวนี้ผีเสื้อมาเยอะก่อ
มาเยอะจ้ะทุกๆปีก็จะมีผีเสื้อเพราะว่าดักแด้มันตกลงมาถ้าเกิดว่าถ้าถ้าเปิ้นเก็บบัตตานกลายเป็นผีเสื้อไปแล้วมันก็จะบินอยู่แถวเนี้ยจ้ะ
ว่าโอ
ซ้ำเตือก็ขึ้นบ้นห้วยห้อง
อยากอยากเห็นสักครั้งในชีวิตนะคะ คือผีเสื้อแบบล้อมรอบอย่างนี้ถ้าจะดีมากเลยอ่ะ มันมาช่วงไหนอ่ะพี่
มาช่วงหน้าร้อนจ้ะ
อ๋อผีเสื้อมาช่วงหน้าฮ้อน โอ้โอ้ทุกคนคะ
จ้ะ
ที่นี่บรรยากาศดีไม่พอนะคะ ถ้าเรามาถูกช่วงเนี่ย เราจะเจอความพิเศษของเราก็คือ มีผีเสื้อบินล้อมรอบอยู่ตรงนี้นะคะ ได้ทั้งบรรยากาศคอกวัวคอกหมู โอ้ต้นไม้ใหญ่แล้วก็มีผีเสื้อด้วย โอ้ธรรมชาติมากๆเลยอะ่ะ อยากเห็นสักครั้งในชีวิตพี่ต้องมาแล้วหน้าร้อน <laughs> ตอนนี้มาหน้าหนาวค่ะ แล้วก็มาสวัสดีปีใหม่ กับทุกๆคนด้วยนะคะ นี่พาสาวน้อยกะเหรี่ยงโพงไอดอลนะคะมาสวัสดีปีใหม่ก็มีความสุขมากๆนะคะ ในวันปีใหม่เนาะสุขสันต์วันปีใหม่
สุขสันต์วันปีใหม่นะเจ้า
ไปแล้วนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ภาพสุดท้ายก่อนที่จะเดินทางจากกันไปนะคะ คอกวัวณบ้านห้วยหละค่ะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะวิวบรรยากาศที่แอปอนำมาให้รับชมกัน เห็นแล้วรู้สึกสดชื่นมาก สบายตามากเลยค่ะทุกคน